วันนี้พ่อหลุยเนี่ยจะมาตอบคำถามให้รีวิวน้ำหอมแพงที่สุดของพ่อหลุยนะครับ จริงๆพ่อหลุยเนี่ยมีน้ำหอมเป็น 10 10 ขวด อาจจะเป็น100ขวดด้วย ถ้าเกิดรวมอันที่สะสมที่เมืองไทยด้วย แต่ใน UAE ผมกับดาก้าเนี่ยก็มีรวมกันประมาณ 40-50 ขวดนะฮะ บางขวดเนี่ยหลักร้อยบาทนะครับ เป็นแบรนด์ไทยนะครับแต่ก็หอมพ่อหลุยก็ใช้นะครับ เป็นแบบพกพาไปทำงานนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะมีน้ำหอมพวกยี่ห้อ Adidas Nike Sport Brand เนี่ยพ่อหลุยก็มีใช้บ้างนะครับ ตอนเช้าหลังโกนหนวดเนี่ยเราก็จะใช้เป็น after shave หรือว่าตอนช่วงบ่ายๆเนี่ยเราทานข้าวเสร็จดื่มกาแฟเสร็จเราก็จะใช้แบรนด์แบบไม่แพงนะครับ รู้สึกว่าที่เมืองไทยอ่ะพวกน้ำหอม Adidas เนี่ยหาได้ตั้งแต่ 200ถึง350 บาท อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วเราก็จะข้ามใหม่อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็คือพวกน้ำหอมยี่ห้อของ UAE หรือว่า Dupe อันนี้เป็นยี่ห้อ F9 9PM นะครับพ่อหลุยซื้ออันเนี้ยประมาณไม่ถึงพัน โอเค หอมเหมือนกัน อันนี้ติดทนแบบ 10 ชั่วโมงได้เลย แล้วเราก็จะเข้ามาสู่พวกแบรนด์ดีไซเนอร์ อันที่ใช้บ่อยตอนที่เป็นช่วงกลางวัน แล้วเราจะออกงานไปเล่นกีฬา ไปยิมเนี่ย เราก็จะใช้แบบ Chanel นะครับ หรือว่า Blue หรือว่าบางคนเรียกว่า Bleu de Chanel แต่พ่อหลุยชอบอันเนี้ยทำไมรู้ไหมแม่โบ เพราะว่ามันเป็นขวดแบบ pocket size แบบพกพาครับผม ในนี้จะมีอยู่ 3 ขวด เราก็จะมีขวดตรงกลางที่มีหัวฉีดนะครับ เนี่ยเราก็จะหมุนเหมือนลิปสติก ออกมาหอมตอนเปลี่ยนปุ๊บมัดใหม่แล้วก็เปลี่ยน มันจะมีอยู่ในเนี้ยอีก 2 ขวดน้ำหอมจริงน้ำหอมปลอมเนี่ยดูง่ายๆเลยเขาจะมี tag กันขโมยซ่อนอยู่ข้างในนะครับเราจะเลื่อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นพวกกลุ่ม Dior อันนี้จะเริ่มที่ 5-6,000 บาทเอาไว้ใส่ตอนเย็นเป็นน้ำหอมที่เราจะฉีดไปงานออกงานตอนเย็นใส่สูทใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยเราจะฉีด Dior ครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกระดับมันขึ้นมายี่ห้อ Acqua di Parma Colonia นะครับ ตอนใครนั่ง business class สมัยก่อนอะ business the first เนี่ยเขาจะแจกอันเล็กอย่างเงี้ยแม่โบ ที่เรารู้จักน้ำหอมยี่ห้อเนี้ยมาจากเครื่องบินใช่ไหมเราก็ลองใช้ดูว่าเฮ้ยมันดีนะ เราก็เลยไปซื้อมาจากห้างนะครับ แล้วมันก็จะมีกลุ่มพวก PDM Perfume Zemali นะครับ แล้วก็จะมีพวก Perseus จาก PDM มี Creed Aventus อันเนี้ยมันจะเริ่มหลักหมื่นละ ไม่ได้อวดนะ เนี่ย Bulgari เนี่ยที่นี่ก็ประมาณเกือบหมื่นหมื่นกว่าบาทนะ เป็นน้ำหอมที่พ่อหลุยชอบใช้ไปทำงานเหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามันกลิ่นสดชื่น เป็นกลิ่นส้มเกรปฟรุตแล้วก็จะฉีดไปทำงาน แล้วไม่แรงมาก Bulgari จะไม่แรง แต่ถ้าใครไม่มีเงินแบบหลักหมื่นหลักพันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหอมแพงนะครับ อันนี้คือถ้าเกิด you มีเงินเหลือ และรักน้ำหอมจริงๆอ่ะค่อยไปเล่นน้ำหอมขวดละหมื่น แต่ว่าผมบอกเลยไม่จำเป็น แต่เฉพาะตอนเนี้ยน้ำหอมแบรนด์ไทยอ่ะที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมีเยอะแยะ แล้วกลิ่นเนี่ยบางทีอาจจะหอมกว่าพวกแบรนด์ดังๆ พวกดีไซเนอร์ดัง ๆ ด้วยนะครับที่พ่อหลุยเนี่ยมีโอกาสสะสมน้ำหอมเนี่ยเพราะหนึ่งเราอยู่ต่างประเทศราคาน้ำหอมไม่แพงเท่าไทย แล้ว2เนี่ยใน UAE เนี่ยมันเป็นเมืองแห่งน้ำหอมนะครับจะมีพวกน้ำหอมลดราคาเยอะ เราไม่ต้องใช้น้ำหอมแพงก็ได้ เราแค่ชอบน้ำหอมที่เราชอบ แล้วก็ใช้แล้วก็เหมาะกับตัวเรานะครับขอบคุณครับ